โอ้
ว้าว
โหมันทั้งกงจักรอย่างนี้เลยเหรอ
มันมีโล่ด้วย
มันมีโล่ด้วย โอ้ยอืมโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่แน่
ข้างบนเหลือเลือด
เอ้ย
โอ้โหบอสขนาดย่อมๆเลยนะเนี่ย
เอ้ย
ข้างบนเหลือเลือดนั่นน่ะ
ใช่ มันคือบอส
แล้วมันต้องยิงข้างหลังเหรอ
เจอใช่
เฮ้ย เออ
ตู้
เออเออ มาสิ เฮ้ย
หลบแดดหลบแล้วก็
โอ้ย
ยิงหลังมัน
เฮ้ย เฮ้ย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  มาสิกระสุนโอ้กระสุนหมดแล้วอะ
มันมีโหลดมันมีเวลาโหลด
เฮ้ย โอ้ยเออ โอ้ย
จ้า
จ่อ
โดนมาทีเดียวตายเลยเหรอ
ไม่ เฮ้ย
ยิงยิงยิง
เออ ยังไงเจ็บใช่ไหมล่ะ
อ้อ
เออ โอ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้อะ
ยิงหลังมัน
มาสิ เอ้ย เฮ้ย
ยิงหลังมัน
เออยังไงเจ็บเจ็บ เฮ้ย นี่
อ้าวอันนี้เป็นลูกกระต่าย
โอ้ ย อย่าโยนใส่สิพี่สิพี่บวก
ยิงหลังมัน
เออ
Yes we did it
เฮ้ย
เราทำได้เอายังไม่หมดเหรอ
ราชินีใช่ไหม
เอาเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยเป็น mini boss
น่าจะเป็นเอ่ออาจจะเป็น พระราชาลงมาเหรอ
เป็น mini boss อ่ะ
โอ้
โอ
เอ๊ะ
้
mini boss อีกสองตัว
mini boss อันนี้น่าจะบอสจริงๆนะ มีผู้บุกรุกสองคนเราต้องกำจัดมัน ตามหามัน แล้วก็เอามันมาให้ฉันไม่ว่าจะเป็นหรือตาย เพื่อราชินี
That is one scary queen.
ที่จริงเราเผารังเลยได้นะ
จะดูสิ
ที่จริงเราเผารังเลยก็ได้
It's trying to kill us.
เดี๋ยวมันจะจบไวเกิน
บัว
ไปบอกของกินหน่อย
ดูหน้าหมูดูดิ หน้า หน้าหัก
Are you chickening out? No, no, no. We were just, you know,
มาไงเนี่ย
เออถ้าเหมือนไอศครีมเลย
กินหน่อย
อืม
You look scared.
อืม
สี นี่ก็มี วิ่ง
อืม
Collaboration is also key. This is a very dangerous operation.
อืม
You're welcome. Hey, got it. You done?
ทำไมต้องนอนกลายเป็นไก่ ทำเป็นไก่แล้วบินได้ เอาบ้าง
เป็นตัวผู้หญิงเหรอ
ได้ อันนั้นหมดลงยิงเดี๋ยวนี้
ไม่ถึงมั้ง อ่ะ เดี๋ยวมันก็ต้องมาส่ง
ไกลมาก ไปไปไป มีสายไฟด้วยอ่ะใครมาต่อเนี่ยอันนี้เปลืองไฟเหรอ โอ้ ตัวอ่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ให้จริงน้ำน้ำหมูยิงมัน
ใช่ใช่นี่เนี่ยนะหมูทำเป็นกำแพงไว้แล้วมันมา
เนี่ยแล้วเขาก็ นี่ไงนี่ตายหมด่
ใช
โอ้ยทำไมมีสีเหลืองด้วยอ่ะน่ารักจัง
น้าหมูทำเป็นแนวป้องกันไว้
เออ
น้องเบสก็ถอยมาหน่อยสิเดี๋ยวไหม้หัวตัวเอง
นี่บอกขอกินหน่อย
มาแล้ว รังต่อไป
นี่ โอ้ยิงโดน มา
โอ้จะยิงไว้ให้เป็นแถวไว้
เออ โอเค แต่มันไม่จะโดนแถวเดียวกันเหรอมามา
มันก็จะตู้มพร้อมกันไง
เอามันกินนั่นน่ะนะหมู
เอามันกิน เบสก็ต้องรีบยิงอ๋อ มันกินได้มันทำลายได้
อ่า
มันทำลายได้ไงเบสมันไม่ให้มัน
ไม่ใช่มันจะโตด้วยไหม
ไม่ไม่ไม่มันไม่ให้เราใช้ไปตลอดไง
เพราะว่าเนี่ยน้าหมูเราควรไปทำลายเออนะ
รังมันเหรอ
ใช่ น้าหมูเรายิงใส่มันดู
เออ
เอ้ยเอ๊ะ
ยิง
เอ๊ะเออจริงด้วยให้ทำลาย โอ้ยน้าหมูช่วยด้วย
กระสุนน้ำหมูหมดน้ำหมูยิงไม่ได้แล้ว
เหรอ
อ๋อน้ำหมูลืมเล็งนะ
หรือว่ามีกระสุนหมดด้วย มันมีอีกรังหนึ่งนะหมูข้างในอ่ะไปทำลายรังมันก่อนไหม
นี่ไง
โอ้ยโดนตัวเอง เฮ้ยเฮ้ย อย่าโป๊อย่าโป๊ ยิงซ้ำอีกนะ โหนบ้า โหนอีกแล้ว เฮ้ยอืม ในบุ๊กขอกินหน่อยป้อนหน่อย อืม
ทำไงเราทีนี้
เออ น้าหมูลองยิงเออเถาวัลย์บนนั้นดู โอเคเดี๋ยวเขายิง น้าหมูขึ้นไปไงอ่ะเดี๋ยวนี้ไง มาเดี๋ยวเขายิง โอ้ย
Oh, these guys can't hurt us.
หมดแล้วนะอันนี้เหลือในแต่นี้
นี่หมูเหมือนว่าเราจะทำให้มันโกรธนะ เฮ้ย แกคิดว่าแกเก่ง น้าหมู
หมดยัง
น้าหมูต้องยิงเออลงมาอีก
พอมันมา
มาเลย
มันก็จะออกมาเราก็มีพื้นที่หลบแค่นิดเดียว ไม่ออกมา
ที่จริงเราโดดลงไปหลบก็ได้นะหนู
เออ ลงมาข้างล่างก่อนแล้วขึ้นไปเลย
โอ้ โอ้
ยิงมัน
ย ยิงโดนอ่ะ ตัวนี้ค่อยง่ายหน่อยใช่ไหมนะหมู ไม่มีโล่ ยิงได้ง่าย
แต่มันยิงอันนั้นเรานะ
และน้ำนี้
มันยิงมันยิงไฟมันยิงตอบโต้เราไม่ได้นะ มันจะขึ้นสีแดงก่อน
นี่เนี่ย เฮ้ย โอ้ย อืม มานี่แน่ นี่ของใครเหรอโอ้ย ให้เหรอเนี่ย บอกให้กินเหรอโอ้ย เฮ้ยอืม พอก่อน เดี๋ยวกินก่อนเลยเออหนูตาย
โดนพิษตาย
These wasps have dangerous weapons of their own. Yeah,
อ่ะขึ้นไปต่อ
เพื่อ
kicking some butt here at least.
เพื่อ
Hey, you're pretty good with that match gun.
เพื่อ
Cody, you too. Keep up the sack.
หมูกินก่อนเลย
ถ้าอยากกินผู้ว่าเนี่ยแนะนำนะ
นี่หมูยิงเสร็จ
เราน่าจะมาทางนี้เนาะ
ถ้ากิน
ปึ๊บยิงกดแก้วลองดูถึงไหม ตัวปืนยิงไกลดิ
ไม่หมุนหน้ามัน
ไม่ถึง
ทำไมพูดหนังแนะนำอีกเหรอ
ทำไมไม่ถึง อ๋ออ๋อยิงอันนั้นได้เหรอ
หนังแนะนำ
มองไม่เห็น
โอ้ยไม่รู้
หนังแนะนำ
โอ้ย
อะไรหนู
น้ำหมูตกอีกแล้ว
อ๋อตรงนี้เหรอ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
นี่หมูต้องยิงถ่วงให้นี่หล่นมา เพราะว่าน่าจะใช่นะ เก่งด้วย
ใช่จริงๆด้วย
มารยาทดี
หนังแนะนำ
ทำไมมันคุมไม่ได้ เดี๋ยว
โอเคพอแล้วหนังแนะนำแล้วใช่ไหม
ไม่
นี่ไงแล้ว ฮ่า
They stole my camera!
ยิงจะหมดเร็วกว่าตัว
I hope it's still working. Huh. So were the squirrels running away from something?
เอ้ย ถ่ายรูป
เขาหนีอยู่หนีจากกระรอก
เอาเอา แล้วทำไงทำท่าอื่นสิ เออ
เกาะแขนอยู่ <laughs> เดี๋ยวนะ
น้ำหมูบ้างน้ำหมูบ้าง
โอเคโอเคงั้นหมูบ้าง
เอาเปลี่ยนฉากได้ด้วย
อ้าวเหรอ
Nice, an action shot.
เออ
หัวแล้วหัว
ถ่ายเลยนะ
อ่า เอาเอียงเอาใหม่
เอาใหม่
เออ
อึ๊บทำไมอ่านถ่ายแล้วมันเอียงอ่ะ
ไม่รู้สิ กด X นะถ่ายนะ
ใช่ เอาใหม่นะ
อ่า
อึ๊บเดี๋ยวมันมาตรงนี้
เอามาไปเลย
ไหนนะหมูลอง
เอาเถอะ โอ้ไปที่ใหม่ก่อน
หมูชี้หัว อย่าไปเบิร์ดแซงกู เอา ตรงนี้ตรงกลางเลยอึ๊บ
อ่ะเดี๋ยวหมูไปดูสิ มีอีก มีไหม เอารู้นี้ก็ได้นะหมูพอหน่อย
โอเค เอาเกาะตรงนั้นก็ได้เหรอ มาแล้ว อึ๊บ
โอเค
ก็ไปตรงนั้นก็ได้เหรอ
อาจจะไม่เหมือนกันมั้งมา ถ่าย โอเคพอแล้ว
โอ้ไหน
ไปไปต่อไหมเรา ไปดูรูปพวกเรา มาตรงนี้หรือเปล่า มีนี่
พอก่อนไหมบัว
ที่สุดท้าย
อืม ก็อิ่มพอดีเลย
ดูแล้วถ้าจะเป็นห้องบอส พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอ้ to the war to the war เข้าสู่สงคราม ว้าว
ไม่ใช่บัวแล้วนะหมูมาเป็นแก๊ง
เอาเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้ำหมูระวัง นี่ มาอีกกลุ่มนะหมู เฮ้ย สองกลุ่มเลย โอ้ยร้อนเฮ้ย โอ้ย โอ้ยไม่นะน้ำหมูลงไม่ได้ เออ เออ
ไปเลย
นี่แน่ ไม่กลุ่ม โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เออ เออ ยิงไม่โดนว่ะ อืม เฮ้ย ทำไมลิงไม่ได้แล้วอ่ะน้องหมู
น่าจะหมดเวลาแล้ว
อืมเขายังยิงต่อได้อยู่นะ
หมูลงมาแล้ว
น้องหมูยิง
หมูขึ้นเลยเรือ
น้องหมูโอ้โอ้น้องหมูต้องยิงอันนี้ อืม อืมทำไมพึ่งมันไม่มีวันหมดเนี่ย หมูยิงดักมาให้หน่อย
ทางซ้ายนะเน้นทางซ้ายเออ
เอ้าทำไมอ๋อเราโดนตัดแต่ไม่เป็นไร เออ
มันยิงไม่แตกไงเราก็เลยชน
โอ้มันต้องยิงในหลายอันนะหมูถ้ามันใหญ่ๆนะ อืม เออ เฮ้ย เฮ้ย น้องหมูยิงได้เลย
มันเร็วมากนะหมูยิงแทบไม่ทัน
ผมว่าก็กดไม่ทันอ่ะ มันเลือดได้ด้วยนะนะหมู
เดี๋ยว ตามมา
นี่หมูยิงมาเลยได้ไหมนะ
ขัดสีดแล้วเย้
โอ้ยโอ้เท่จัด
อัลลอฮ์คน อย่างเท่
ไม่
ตกพอดีเหตุเลย นาที
เออ
หน้าหมูหน้าทิ่มเหรอ
ใช่
ดูหน้าหน้าหมูสิ หน้าหน้าหมู
แล้วไงต่อเนี่ย
ดูหน้าหน้าหมูแล้วคิ้วหน้าหมู
เหมือนเลยใช่ไหม
หม้อต้ม
เรามีเรือเรามีเรือ
หม้อต้มไรมันมาอะไรมัน
All right. Ah. Don't we need, like, oars or something?
ในบทกินแล้วต้องเก็บด้วยนะ
Where? Uh, it's in your hand. What? Uh, just a wooden base, mate.
น้าหมูจะทำอะไรอ่ะ
นี่น้าหมูไปแล้ว
<laughs> ที่จริงน่าจะให้เขายิงด้วยนะน้าหมู มันจะได้แรง ให้น้าหมูโลส่วนเขาน่าจะยิงใช่ไหม
ใช่น้าหมูจะเป็นคน
Multiple features. You just need to see
นี่ไง น้าหมูเลี้ยวได้
About gadgets. Nature.
น้องเขาเนี่ยเป็นคนอยากยิงอ่ะน้าหมู
They're all yours, Captain. I'll steer the boat.
โอ้ มันจะชน เฮ้ย เฮ้ย น้าหมูเลี้ยวเลย
ไอ้กินไหม
ไม่กินยังยังไม่กินเลยบัว
เดี๋ยวเรา เบสยิงสกัดไว้สกัดไว้ เอา
เอาเรือชน เฮ้ย หล่นมาแต่ใหญ่เยอะแยะอ่ะ น้ำปลาอะไรอ่ะ
อุ้ยเพียบเลย
โอ้โห
เราต้องไปต่อตรงไหนเนี่ย
ตรงนู้นนะหมู
ยิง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 
เฮ้ยโอ้ย ยิง ไม่นะต้องยิงสกัด โอ้ โอ้ เฮ้ยเออ ถึงแล้ว โอ้ หนูเหยียบให้หน่อย
ฮะ
เหยียบไปหน่อยได้ไหม โอเค แล้วจะทำไงต่อ
ยิงยิง
ยิง โอเคน้าหมูไปเลยปืนไปต่อไม่รอแล้ว โอ้ไม่อีก มี
เออเดี๋ยวบอกเรา
โอ้ยชนชน อ๋อเขาต้องเปิดทางด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อไม่ต้องมีกาวน้ำหมูแล้วเพราะไอ้หนอนเนี่ยเป็นกาวให้เอาเป็นระเบิด โอ้ น้าหมูทำไมเมื่อกี้น้าหมูจมน้ำ
ถ้าคุณก็ให้พูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
โอ้
Yeah? But what are they doing?
น้าหมูต้องยิงบวกนั้นไปด้วยเหรอ
พายเรือไปด้วยยิงไปด้วยเหรอ
อุ้ย เขาเกือบร่วง
โว้
โว้
ว
ว โอ้ทอร์นาโดเลยเหรอเอา
หมูต้องหลบใช่ไหมเนี่ย
ตัวเขาทำอะไร
โอ้ย
มันไปไม่ได้หรอกนะหมู
ไปได้ แต่หมูตั้งหลัก
เดี๋ยวเขาช่วย
ยำยำ
เนี่ยหมูตั้งหลักอยู่ว่าจะหลบยังไง
ยำยำ ยำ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 
เบสดิ
เฮ้ยเฮ้ยยิง อ้าว น้องหมูระวังข้างๆ
ไม่เป็นไรน้าหมูหลบทอร์นาโด
เฮ้ย เฮ้ย ยิงแบบดิจิตอล
อ้าว
อ้าว น้องหมูเด็ดเด็ดเรื่อยๆ เด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็หล่นมาให้พอ นี่ อ่ะ อ่ะ ไม่ก็อะไรวะน้องหมูน้องหมู
โอ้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 
โอ้ เฉียดกระโดดกระโดด
โอ้โอ้เฉียดเฉียด เฉียดชิว
งั้นงั้นงั้น
ให้เราทั้งก้อนเลยนะ
ยิง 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 แตกน้าหมูต้องยิงไม้นะไหม
ประตูประตูประตูมันน่าจะเหมือนเดิมทางขวามือ
อ๋อเหมือนเดิมจริงด้วย ก็ดึงตัวเรามาสู่หัวน้ำท่วมทำให้น้ำท่วมโอ้มืด
ห้องบอสหรือยัง
ยำยำยำ
เหนื่อยแล้วนะ
โอ้กระพรุน
เดี๋ยวมันร้อน
โอ้
Yeah. Deadly beauty. Jellyfish can be lethal. We better get moving.
ทำไมตัวเขาเล่นง่ายจังอะ ทำไมหมูยากจัง
ยากคนละแบบ
ยิงลงน้ำไม่ได้เนาะไม่ขี่อย่างเงี้ย
Aye, aye, Captain.
นี่ระวังไว้คนอ่านรถ
เมื่อเดี๋ยวเขายิงช่วย จุดไฟ
ไอ้ใหญ่จริงมันมือมันเป็นแค่นี้ นี่ นี่ปากเลยนี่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 
ถึงแล้วใช่ไหม
อาหมวยมันใช้ตีนมาทำตานะนี่
น้าหมูเออยิงใส่ให้หน่อย
จัดการผ่าตัดตีนมาหน่อย
Ah, let there be light.
ยิงใส่สำรองก็ได้นะ ยำยำยำ
ไปอีกได้ไหม
ระวังนะให้เหยียบกระปุน
มันแค่จุดไฟเราต้องไปขี่เรือเหมือนเดิม
โอ้น้าหมู น้าหมูขี่กระพุนได้
อ๋อ
มาดิไอ้เจ้ากระพุนน้อยมาเลย โอ้โห
โอ้สวยมากเลย
จริงๆนะ สวยมากเลยที่จริงมันมีวิ่งด้วยนะน้าหมู อ่ะ
มันไม่ มันไม่อยู่เฉยๆนะ
ไม่เห็น
อ้อจม
ยำยำยำ
ยำยำยำ
ไม่ใช่
ยำยำยำ
Beautiful.
เยอะไปเลยใช่ไหม
มันสวยดี
ไม่เป็นโอนเลย โอ้เขาส่งสมัครโอ้ใครเล่นเนี่ย
อ๋อ มีลูกกระรอกด้วย
Cool. This must be the squirrel's history.
เออน้าหมูของเล่น
กระรอก
น้าหมูขอชิมหน่อย
ปราสาทกระรอก อ๋อมันเป็นบ้านกระรอกมาก่อนแล้วเรามาก่อสร้างบ้านใส่กระรอกก็เลยต้องหลบอยู่ในต้นไม้นี่เหรอ
ไม่ยำยำยำ
ที่จริงเนี่ยน้าหมูตรงนี้นะมันเป็นใต้ดินนะ
ยำยำยำ ยำยำยำ
Is that us?
โอ
ลูกของเรานั่น้น่ะ
ใช่
ก็ไปซื้อโซ่มาแต่ใส่น่ะ ขี่ได้เด้
แบบไหนโอ้ยเฮ้ย น้ำ
ไม่ให้กิน
น้ำหมูปากกาเรืองแสง
ไม่ ตายหยุด
โอ้ยึดเหาครับ ยึดเหา
เอามาเล่นได้ไหมเนี่ย อืมทางไหนต่ออ๋อทางนี้ วู้
ไม่กินแล้วใช่ไหม
โอ้หล่นกิน
ไม่กินใช่ไหม
กิน ทำไมเขาหลุดรอดล่ะ
คำสุดท้ายพอโอเคไหม
แต่ไม่ใหญ่
อืม ใหญ่พอแล้วมาแล้วที่เหลือก็เป็นของฉัน
โอ้
ไป โอ้โห โอ้โห
กดเองนะเวลาโดนสีฟ้า
โอ้โห
เล็งสีฟ้าไว้แล้วกดเอ็ก
โอ้โห สนุกจังเลยอ่ะ
อ่ะ คำสุดท้ายจริงๆ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะมันหมดแล้ว
ตายนี่เลย
โอ้
เราต้องไปทางไหนต้องไปทางอ๋อ
มันเริ่มเคลื่อนได้แล้วอ่ะนะหมู อ้า น้องหมูมาเร็ว
ว้าว สวยมากอุ้ย
โอ้ โห ลงหลังประวานก่อน
นั่นมันปลาวาฬหัวขวด
ย้อน ต้องลงหลังอ่ะน้าหมู เดี๋ยวนะเอออันนี้เป็นใต้ต้นไม้นะเนี่ย
อ๋อ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
โคนต้นไม้ข้างในมีน้ำก็ได้มีแม่น้ำ ใต้มีน้ำใต้ดิน
ก่อนเป็นบ้านกระรอก เอ๊ะมันบินได้นะนี่นะหมู
มันว่ายน้ำอยู่
ทำไมเราหายใจออกอ่ะ
เราเป็นหุ่นยนต์ไงเราเป็นตุ๊กตาไง
ยิงน่าจะยิงได้นะเขาจะยิงไปหลัง นี่นะ ตอนนี้นะ
อืม
อ้าว
อ้าว
อืมอืม
พอมันเอียง เราต้องเอียงตามไม่งั้นเราตก
อืม
อืมกลัวเออมันเพียบเลย
<laughs> ตกเบสตก
อ้าว
มันที่หมุนตัวมันหมุนตัว
มันตีลังกาสามร้อยตลบ เขาหลงตัวนะหมูเมื่อกี้นะ
มาสับเครื่องไว้แล้ว
เขาตัวนะหมู กินนะ
ถ้าเราชม
โอ้โห
เอาไปต้อนก็ได้
You know, I am getting really tired of falling.
Well, be grateful you're in good shape.
อืม
Yeah, thanks, May.
I meant good shape in this world.
น้าหมูเขาเพิ่งรู้นะว่าเทคโนโลยีของสัตว์มันก้าวหน้าไปขนาดนี้แล้ว
อืม